PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือการเอา เอ ไอ ไปใช้ในธุรกิจจริง ๆ เนี่ยทำยังไงให้เราเข้าใจได้ว่าพวกโมเดล Machine Learning เนี่ย มันคิดหรือว่าตัดสินใจยังไง แล้วก็เรื่องการวางแผนทดลองอย่างเป็นระบบ อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน ซึ่งมันก็ต่อยอดจากที่เราเคยคุยกันในโมดูล ห้า นะครับ เรื่องประเมินปรับปรุงโมเดล คือเราได้ยินบ่อยๆ เลยไอ้คำว่า เอ ไอ เป็นกล่องดำอะครับ รู้ว่าใส่อะไรได้ผลอะไร แต่ข้างในมันเอ่อกลไกมันเป็นยังไง อันนี้ยังสงสัยกันอยู่ทำไมล่ะครับทำไมการพยายามจะเปิดกล่องดำเนี่ย มันถึงสำคัญมากๆ ในมุมธุรกิจ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ประเด็นแรกสุดเลยนะคะ คือเรื่องความน่าเชื่อถือค่ะ
ความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ คือต้องสร้างความมั่นใจให้ได้ทั้งกับคนใช้ คนทำงาน ผู้บริหารหรือแม้แต่ลูกค้าเองก็ตาม ลองนึกถึงพวกระบบอนุมัติสินเชื่อดูสิคะ ถ้าเราอธิบายไม่ได้เลยว่าทำไมปฏิเสธลูกค้าคนนี้เออความเชื่อมั่นมันก็หายไปนะคะ
จริงครับ
สองก็คือเรื่องการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงตัวโมเดลค่ะ การที่เราพอจะเข้าใจกลไกข้างในเนี่ย มันช่วยให้เราระบุได้ว่า เอ๊ะ โมเดลมันไปเรียนรู้อะไรแปลกๆ แบบไม่พึงประสงค์มาจากข้อมูลหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่ามันทำงานผิดพลาดในเคสแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า พอรู้ก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ
สาม ก็คือเรื่องกฎระเบียบบางอย่างค่ะ อย่าง จี ดี พี อาร์ ในยุโรปนี่ชัดเจนเลย กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย บางทีเขากำหนดเลยว่าการตัดสินใจอัตโนมัติต้องอธิบายได้นะคะ
อืม ต้องมี right to explanation
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มันช่วยสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้ธุรกิจได้ด้วย คือพอเรารู้ว่าปัจจัยไหนมันสำคัญจริงๆ กับการทำนายเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่insight ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ค่ะ
โอเค น่าสนใจมากครับ งั้นมาลองแกะกันดูหน่อย แล้วเรามีเครื่องมือหรือว่าเทคนิคอะไรบ้างครับ ที่จะช่วยให้เราพอจะเออมองเข้าไปข้างในโมเดลพวกนี้ได้บ้าง
ค่ะ ก็มีกลุ่มเทคนิคที่เรียกว่า Model Agnostic นะคะ คือมันค่อนข้างยืดหยุ่นใช้ได้กับโมเดลหลาย ๆ แบบเลย ที่นิยมกันมาก ๆ ก็จะมี สอง ตัวค่ะ คือ SHAP ค่ะ S H A P
SHAP
ใช่ค่ะ SHAP ย่อมาจาก Shapley Additive Explanations ตัวนี้เนี่ยเอ่อเขาเอาแนวคิดมาจากทฤษฎีเกมเลยนะคะ มาช่วยอธิบายว่าฟีเจอร์แต่ละตัวหรือปัจจัยที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันมีส่วนช่วยผลัก
อ๋อ ทั้งภาพใหญ่ภาพเล็ก
ใช่ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ LIME ค่ะ L I M E หรือ Local Interpretable Model Agnostic Explanations ตัวนี้จะเน้นอธิบายเฉพาะจุด คือสนใจผลลัพธ์อันไหน ก็จะไปสร้างโมเดลแบบง่ายๆ ขึ้นมารอบๆผลลัพธ์นั้น เพื่อเลียนแบบพฤติกรรมเฉพาะตรงนั้น แล้วก็อธิบายว่า เออทำไมโมเดลถึงตัดสินใจแบบนี้สำหรับเคสเคสนี้โดยเฉพาะ
อืม ฟังดูมีประโยชน์มากครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับ อย่าง SHAP เนี่ย ถ้าโมเดลมันซับซ้อนมากๆ ข้อมูลใหญ่ ๆ การคำนวณมันมันจะหนักไปไหมครับ ทรัพยากรที่ใช้ไปเทียบกับความเข้าใจที่ได้มา มันคุ้มกันเสมอไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามันมีtrade-off เรื่องทรัพยากรกับเวลาอยู่แล้วค่ะ การคำนวณ SHAP Values เนี่ยสำหรับโมเดลใหญ่ ๆ หรือข้อมูลเยอะ ๆ มันอาจจะใช้เวลานานจริง ๆ นั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำกับข้อมูลทั้งหมดก็ได้ อาจจะเลือกสุ่มตัวอย่างข้อมูลมาส่วนหนึ่ง หรือเน้นไปที่การตัดสินใจที่มันสำคัญมากๆ มีความเสี่ยงสูงๆ ก็ได้ค่ะ หรือบางที LIME ซึ่งมันเร็วกว่า ก็อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับการอธิบายเฉพาะจุดที่เราอยากรู้จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคเดียวเสมอไปนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะกับปัญหาแล้วก็ทรัพยากรที่เรามีค่ะ
อ๋อ โอเค เลือกใช้ให้เหมาะสม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พอเราได้ผลการตีความมาแล้ว ไม่ว่าจะจาก SHAP หรือ LIME ก็ตาม ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะยังดูเป็นเทคนิคเทคนิคดูซับซ้อนอยู่ดี เราจะสื่อสารเรื่องพวกนี้อย่างไงครับ ให้คนที่อาจจะไม่ได้อยู่สายเทคนิคโดยตรง หรือว่าผู้บริหารเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็เห็นประโยชน์จริง
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการแปลผลลัพธ์ทางเทคนิคพวกนี้ ให้เป็นภาษาธุรกิจค่ะ
ๆ แปลเป็นภาษาธุรกิจ
ใช่ค่ะ ต้องเล่าเรื่องให้ได้ว่าสิ่งที่เราค้นพบเนี่ย มันส่งผลกระทบกับธุรกิจยังไง เช่นเอ่อเราพบว่าปัจจัย A นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนยอดขายที่สำคัญที่สุดเลย หรือโมเดลเราเนี่ยมีแนวโน้มจะทายพลาดในกลุ่มลูกค้าลักษณะ B นะ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะสร้างความเสี่ยงได้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ คือต้องเชื่อมโยงให้เห็นภาพ
ใช่ค่ะ แล้วก็การใช้พวกกราฟ รูปภาพ visualizations ที่มันเข้าใจง่ายๆ เนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สำคัญคือต้องจบด้วยข้อเสนอแนะที่มันชัดเจน เอาไปทำต่อได้จริง ไม่ใช่แค่รายงานผลเฉยๆนะคะ
ชัดเจนเลยครับ โอเค เรื่องการตีความพอเห็นภาพแล้ว ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องการทดลอง คือการพัฒนา เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่ว่าสร้างโมเดลที่ดีที่สุดครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยใช่ไหมครับ แต่มันต้องมีการทดลองเปรียบเทียบกันอย่างเป็นระบบอยู่ตลอดเพื่อหาทางปรับปรุง สิ่งนี้มันสำคัญยังไงครับ ในการทำงานจริง
การทดลองที่เป็นระบบเนี่ยคือหัวใจเลยค่ะ ของการพัฒนา เอ ไอ อย่างมีหลักการแล้วก็เชื่อถือได้ หลักการพื้นฐานจริง ๆ ก็คล้ายๆ กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลยค่ะ คือต้องมีการควบคุมตัวแปรอื่น ๆ ที่เราไม่ได้สนใจให้มันคงที่ไว้
ๆ ควบคุมตัวแปร
ค่ะ แล้วก็ควรมีการสุ่ม randomization ถ้าทำได้ เพื่อช่วยลดอคติ มีการทำซ้ำ replication เพื่อยืนยันผล แล้วก็ต้องใช้ขนาดตัวอย่างที่เพียงพอ sufficient sample size ด้วยค่ะ ที่สำคัญก่อนจะเริ่มทดลองอะไรเนี่ย เราต้องตั้งสมมุติฐาน hypothesis ให้ชัดเจนก่อนว่าเราคาดหวังจะเห็นอะไร จากการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังจะทำลงไป
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมครับ สมมุติเป็นโปรเจกต์ เอ ไอ จริง ๆ เราจะวางแผนการทดลองยังไงดี
สมมุติว่าเรากำลังทำโมเดลทำนายราคาบ้านนะคะ แล้วเราอยากจะเปรียบเทียบ สอง แนวทางดู เราอาจจะตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก่อนเลยว่า การใช้ XGBoost ซึ่งเป็นอัลกอริทึมแบบหนึ่งที่ซับซ้อนหน่อย ร่วมกับ polynomial features คือการสร้างฟีเจอร์ใหม่ทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาเนี่ย น่าจะให้ค่า R M S E ค่าวัดความผิดพลาด ต่ำกว่าการใช้แค่ linear regression แบบพื้นฐาน
โอเค ตั้งสมมติฐานก่อน
ใช่ค่ะ ทีนี้ตัวแปรควบคุมของเราคืออะไร ก็คือเราต้องใช้ชุดข้อมูลเดียวกันเป๊ะๆ วิธีแบ่งข้อมูล train test ก็ต้องเหมือนกัน กำหนดค่า random seed อะไรพวกนี้ก็ต้องเหมือนกันหมด
ให้มันแฟร์
ถูกต้องค่ะ ส่วนตัวแปรทดลองของเราก็คืออัลกอริทึมที่ใช้ XGBoost เทียบกับ linear regression แล้วก็การทำ polynomial features ว่าใช้หรือไม่ใช้ เราก็รันการทดลองทั้ง สี่ กรณีนี้เลยค่ะ แล้วก็วัดผลด้วย metric ที่เราเลือกไว้ เช่น R M S E บนชุดข้อมูลทดสอบ test set แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อดูว่าสมมุติฐานเราถูกไหม แล้วแนวทางไหนมันดีที่สุดจริง ๆ
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ คือทดลองแบบมีระบบ มีการควบคุมตัวแปรชัดเจน
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองแบบมีแบบแผนอย่างนี้นะคะ มันจะนำไปสู่การตัดสินใจเลือกใช้โมเดลหรือเทคนิคที่ดีกว่าอย่างมีหลักฐานมาสนับสนุน ไม่ใช่แค่การลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่าทั้งเรื่องการพยายามทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของ เอ ไอ หรือ interpretability เนี่ย แล้วก็เรื่องการทดลองอย่างเป็นระบบหรือ experimentation สองอย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยที่จะช่วยให้เราสร้าง เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่ทำงานได้นะ แต่ว่ามันต้องน่าเชื่อถือด้วย มีประสิทธิภาพแล้วก็ส่งมอบคุณค่าทางธุรกิจได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งนี้เองนะคะ ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ต่อไปอีก คือนอกเหนือพวกตัวชี้วัดด้านความแม่นยำที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีวัดผลความน่าเชื่อถือหรือคุณค่าของความเข้าใจ ที่เราได้มาจากไอการตีความหรือการทดลองพวกนี้อย่างเป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้าง แล้วการที่เราเริ่มหันมาวัดผลในมิติเหล่านี้มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่องค์กรธุรกิจ ให้คุณค่าหรือว่าลงทุนในระบบ เอ ไอ ของตัวเองในอนาคตไปเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิด น่าขบคิดกันต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ